สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI เก้าสิบ ครับ
โรงพยาบาลยันฮีร่วมกับ สเปกตรัม ดอท คอม พื้นที่ความคิดทุกสีสัน ขอเชิญร่วมงานเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองความหลากหลาย Pride Bangkok สองพันยี่สิบสอง งานกิจกรรมให้ความรู้เพื่อทุกอัตลักษณ์ แอล จี บี ที พลัส ในดินแดนแห่งความเท่าเทียม Rainbowtopia พบกับการสัมมนาในหัวข้อเปิดเบื้องหลังผ่าตัดข้ามเพศ กับชีวิตใหม่ที่เลือกได้ จัดเต็มให้กระจ่างทุกข้อสงสัย โดยนายแพทย์สุกิจ วรธรรมรงค์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งและศัลยกรรมแปลงเพศจากหญิงเป็นชาย และนายแพทย์วรพลรัตนเลิศ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งและศัลยกรรมแปลงเพศจากชายเป็นหญิง ประจำศูนย์ศัลยกรรมตกแต่งและศูนย์แปลงเพศ โรงพยาบาลยันฮี พบกันได้ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร งานนี้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โรงพยาบาลยันฮี โทร หนึ่งเจ็ดสองสาม
เริ่มจากการหาข้อมูลก่อนใช่ไหมครับก็คือตอนแรกก็เหมือนเพื่อนๆอ่าแนะนำมาเหมือนให้คุยให้ลองคุยหลายๆที่ดูแล้วพอเรามาที่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามาแล้วมันจบที่นี่ที่เดียวจริงๆเพราะว่าไหนจะขั้นตอนการหาจิตแพทย์ขั้นตอนการผ่าตัดแล้วก็มีตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันถึงขั้นตอนสุดท้ายเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราเรามั่นใจ หลังการผ่าตัดมันก็จะมีเอ่อวิธีการดูแลเบื้องต้นอยู่แล้วแต่เวลาถ้าสมมุติว่าเรามีปัญหาอะไรปกติผมก็จะคุยกับคุณหมออยู่แล้วว่าอาถ้าสมมุติว่าเกิดอะไรอย่างงี้ขึ้นคุณหมอต้องทำยังไงครับบางทีมันมีการอ่าท่อปัสสาวะตีบหรือการอักเสบอ่าคุณหมอก็จะบอกว่าอะโอเคจะเข้ามาโรงพยาบาลก็ได้หรือว่าเราเอ่อ ให้ใส่สายสวนหรือทานยาหรืออะไรแบบเนี้ยครับก็จะมีก็คุณหมอก็จะให้คำแนะนำตลอดอยู่แล้วครับ
ก็คือตอนแรกนะคะก็คือหาข้อมูลก่อนค่ะว่ามีทางโรงพยาบาลไหนบ้างนะคะที่มีมาตรฐานแล้วก็มีคุณหมอพร้อมกับเครื่องมือที่แบบครบเลยค่ะก็เลยมาปรึกษากับคุณหมอค่ะที่โรงพยาบาลยันฮีค่ะ หลังแปลงเพศใช่ไหมคะก็รู้สึกเป็นผู้หญิงมากขึ้นค่ะรู้สึกว่าการใช้ชีวิตมันมันง่ายขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนแล้วก็เติมความมั่นใจให้กับตัวเอง ค่ะหลังการผ่าตัดนะคะก็คุณหมอจะแนะนำให้มีการ dilation vaginal นะคะหรือว่าเป็นการขยายช่องคลอดเอ๊ยขยายช่องสืบพันธุ์ของเรานั่นเองนะคะเพื่อไม่ให้เกิดอาการตีบตันแล้วก็มาแก้ไขในอนาคตแล้วก็มีการ take ฮอร์โมนน่ะค่ะตามปกติเลยที่คุณหมอท่านแนะนำค่ะความประทับใจหนึ่งเลยนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าคุณหมอเป็นกันเองมากค่ะแล้วก็พี่ๆพยาบาลที่ดูแลเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็คือเกือบปีแล้วนะคะที่ดูแลกันมาก็รู้สึกประทับใจคุณหมอคุณคุณพี่พยาบาลรวมถึงทางโรงพยาบาลเนี่ยที่มีมาตรฐานที่ดีแล้วก็ ความพึงพอใจก็คือแบบสุดยอดค่ะค่ะก็หนึ่งเลยต้องดูตัวเองก่อนนะคะว่าเรามีความพร้อมมากเท่าไรแล้วก็ ใครที่นะคะที่อยากจะแบบเป็นผู้หญิงจริงๆนะคะก็ลองเข้ามาปรึกษาจิตแพทย์กับทางโรงพยาบาลยันฮีเพื่อให้เขาเนี่ยคอยย้ำว่าโอเคเราเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วเราอยากจะเป็นจริงๆก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ
ก็อยากจะฝากนะครับคือขั้นตอนที่คิดว่าสำคัญที่สุดจริงๆคือการรู้ตัวเองนะครับถ้าเราไม่รู้ตัวเองอย่างที่บอกเราก็ต้องอาจจะต้องในในสมมุติในครอบครัวไม่เข้าใจเราก็อาจจะต้องอาศัยว่าเอ่อให้คุณหมอเป็นคนช่วยว่าแบบเหมือนช่วยแนะแนวทางหรือว่าช่วยเอ่อช่วยประเมินให้ว่าเราเนี่ยเป็นหรือไม่เป็นอะไรเพราะบางครั้งคือการหาทางออกด้วยตัวเองบางคนรู้หรือบางคือบางคนก็ไม่รู้จริงๆอย่างนี้ครับสำคัญมากครับ